โอ้เสียง ภาพน่ารัก แล้วก็ เพลงได้เยี่ยม กิจกรรมให้ ละข้องให้ หมดตัวฮะ เวลาการพนัน เล่นไงวะแต่ว่า อ๋อเอาแต้มให้น้อยที่สุดโอเค แต้มน้อยที่สุดให้น้อยที่สุดแต้มน้อยที่สุด แต้มต้องน้อยที่สุดเล่นยังไงให้แต้มน้อย ลง จบแล้วไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเหอะ สภาพ เพิ่งเข้าเมื่อกี้ เพิ่งเข้าเมื่อกี้มึงบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ที่การพนัน บ้าไปแล้ว เล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นอยู่ดีๆก็จะคงจะแข่งขึ้นมา งงนะเฮ้ย โอ้เวน นี่ ตลกมากเปล่า โหลดเมื่อกี้เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลย ตลกแล้ว ขำมากเปล่า เข้าปุ๊บอะไรแข่งรัวๆ2 ครั้งรวดโอ้ 10,000เหลือ 6,000 ทุเรศ เราจะไหลไม่ได้เลย โอ้สภาพ ทำไมมันมีแต่ไพ่แต้มสูงไอ้นู่นมันเหลือ1มันจะแข่งอยู่แล้วเนอะ มันแข่งแล้วเหรอ1โอ้ย ทุเรศโถถังมาก การพนัน อย่าหาทำเด็ดขาด โอ้โห ย่าอะไรวะน่ะ ยังต้องเล่นอยู่ไหม ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โหแค่ช็อก หนักมาก